เมื่อจักรวาลสงบลงได้ไม่นาน แสงคริสตัลของอาเรียก็เปล่งประกายอีกครั้ง นำทางทั้งสามไปยังดาวที่มีเสียงเพลงอ่อนโยน ลอยมาเบาๆ แต่เสียงนั้นกำลังขอความช่วยเหลือ อาเรีย เสียงเพลงนั่นฟังดูเศร้ามากเลย ลีซ่า งั้นเราไปตามหาเจ้าของเสียงเพลงนั้นกันเถอะ ทั้งสามเดินทางตามหาต้นทางของเสียงเพลง ซึ่งเส้นทางนั้นมุ่งไปทางดาวแห่งเสียงเพลง ที่นั่นทุกสิ่งเปล่งเสียงได้ แต่ตอนนี้กลับเงียบงัน พวกเขาพบเด็กหญิงคนหนึ่งในชุดสีฟ้า ถือพิณแตกครึ่งอยู่ในมือ เธอคือเจ้าหญิงเมโลดี้ ผู้สูญเสียพลังเสียงไป เจ้าหญิงเมโลดี้นั่งอยู่ในสวนดอกไม้เวทที่มืดมน ถือพิณแตกในมือ อาเรีย ไครอส และลีซ่า เข้าไปปลอบอย่างอ่อนโยน อาเรีย แสงในใจเธอยังอยู่ เจ้าหญิง เมโลดี้ จริงหรอ ฉันยังมีแสงอยู่ในใจงั้นหรอ แล้วเจ้า หญิงก็เล่าถึงสาเหตุ
I'm so sorry,
ของเสียง
but things are not as bright as they seem.
ที่หายไป
I'm so sorry,
ให้ทั้งสามผู้พิทักษ์ฟัง
but things are not as bright as they seem.
เพราะสัตว์เวท ทุกตัว ถูกมน ตราความเงียบของเงามืดครอบงำ
I'm so sorry, but things are not as bright as they seem.
สามฮีโร่เดินทางเข้าไปในป่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเพลง แต่บัดนี้เงียบสนิท พวกเขาต้องหาวิธีคืนเสียงให้กับป่า เพื่อปลดปล่อยเมโลดี้จากคำสาป ไครอส ทุกอย่างเงียบจนน่ากลัว อาเรีย เราจะใช้แสงนำเสียงกลับมา ลีซ่า หรือบางทีเสียงอาจเกิดจากหัวใจของเราเองก็ได้ อาเรีย เราจะใช้แสงนำเสียงกลับมา ลีซ่า เพราะเสียงเกิดจากหัวใจของเราเอง เมื่อทั้งสามรวมพลังร้องบทเพลงแห่งแสง เวทที่มืดมนก็ค่อยๆจางหายไปจนหมดสิ้น เมโลดี้ก็ได้เสียงของเธอกลับคืนมา แสงแห่งดวงดาวเปล่งประกายอีกครั้ง เสียงเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะและเพลงแห่งมิตรภาพ เมโลดี้ ขอบคุณ ตอนนี้ ฉันได้เสียงกลับมา
Thank you all for being here with me.
แล้ว อา เรีย
Your love means everything.
มิตรภาพคือเสียงที่แท้จริงของหัวใจ เมโลดี้ นี่คือของขวัญจากดาวแห่งเสียงเพลง เจ้าหญิงมอบผลึกคริสตัลแห่งเสียงให้กับอาเรีย อาเรีย เราจะรักษาด้วยหัวใจ ลีซ่า แสงนี้เป็นเส้นทางสู่ดาวต่อไปแน่ๆ ไครอส การผจญภัยของเรายังไม่จบสินะ อาเรีย เราจะรักษาแสงแห่งมิตรภาพนี้ไว้ แล้วการเดินทางของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นอีกครั้ง ซีรีส์นิทานก่อนนอน ฉบับการ์ตูนเด็ก ผจญภัยในจักรวาลเวท ภาค 2 ตอนที่ 1 สัญญาณจากดาวแห่งเสียงเพลง จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอสด้วยนะคะ